What is this, dude? Wait, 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 wait.
สวัสดีครับ ผม Nu Anuchit วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง UFO UFO นั้นมีจริงหรือเปล่า และถ้า UFO นั้นมีจริง หรือสิ่งมีชีวิตต่างดาวนั้นมีจริง เขาจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม Nu Anuchit นะครับ จะมีโอกาสที่จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง UFO นะครับ ซึ่งผมก็ชั่งใจอยู่หลายครั้งว่าจะเล่าเรื่องนี้ดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นนามธรรมนะครับ ก็คือยังไม่มีข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนใดๆทั้งสิ้นในทางวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ว่าวันนี้อยากจะมาเล่าประเด็นต่างๆให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ทุกคนนะครับมีสิทธิ์ที่จะเชื่อผมหรือไม่เชื่อผมก็ได้นะครับ ทั้งนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันก่อนเลยดีกว่านะครับ พอดีผมได้หาข้อมูลอะไรต่างๆมาแล้วนะครับ ก็คือจากที่เรารวบรวมข้อมูลมานะครับ ก็คือสิ่งมีชีวิตต่างดาวนะครับ มีสิทธิ์ที่จะเกิดได้ในเขาเรียกว่าในจักรวาลนี้หรือเปล่านะครับ คำตอบก็คือมีสิทธิ์ที่จะเกิดได้นะครับ ก็คือน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดได้ก็คือน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นเลยนะครับ เพราะว่าการเกิดนะครับ การเกิดของสิ่งมีชีวิตนะครับ มันค่อนข้างยากนะครับ และก็กลไกในการเกิดค่อนข้างซับซ้อน และก็มีปัจจัยที่ละเอียดอ่อนที่ทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตได้นะครับ อย่างเช่นเราทุกคนนะครับที่นั่งดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ รวมถึงต้นไม้ใบไม้ สิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับ ไดโนเสาร์หรืออะไรก็ตามนะครับที่เคยเกิดขึ้นมาบนโลกนะครับ ซึ่งว่าเกิดยากทั้งสิ้นนะครับ ด้วยเวลาและวิวัฒนาการด้วยสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมจึงเกิดขึ้นได้นะครับ แต่นะครับวันนี้ผมจะมาเล่าประเด็นที่ว่านะครับ NASA นะครับได้ตั้งองค์กรนะครับที่ซึ่งนะครับตั้งแบบจริงจังเลยนะครับ เมื่อประมาณ หก เดือนที่แล้วนะครับ เพื่อศึกษาข้อมูลเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ เกี่ยวกับ UFO นะครับ แต่ว่าเขาจะไม่เรียก UFO นะครับ เขาเรียกว่า UAP นะครับ UAP เนี่ยย่อมาจาก
Unidentified Anomalous Phenomena
คือค่อนข้างพูดยากเลยนะ เขาจะเรียกว่าขอย่อๆแล้วกันนะครับ เขาเรียกว่า UAP นะครับ หรือว่าแปลมาจากนะครับ อากาศยานที่ไม่ปรากฏหลักฐานนะครับ ทั้งนี้ รวมไปถึงที่อยู่ในโลกและอยู่นอกโลกด้วยนะครับ หลังจากที่เขาตั้งองค์กรนี้นะครับ เพื่อที่จะศึกษานะครับ แล้วก็หาข้อมูลต่างๆนะครับ เพื่อพิสูจน์ว่านะครับ พวกวิดีโอต่างๆ หรือคลิปต่างๆที่มีในปัจจุบันนะครับ เป็นของจริงหรือของที่สร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็มีหลักฐานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทั้งนี้นะครับ คลิปล่าสุดที่ทางสหรัฐนะครับ ได้เผยแพร่ออกมานะครับ ที่กองทัพสหรัฐเผยแพร่ออกมา และไม่สามารถระบุนะครับ ระบุที่มาได้ก็คือเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ที่อยู่ในตะวันออกกลางนะครับ ทั้งนี้เนี่ยนะครับเขาใช้ดาวเทียมนะครับถ่ายภาพนะครับหรือว่าจับวัตถุตรงนี้นะครับ ซึ่งดาวเทียมตอนนั้นนะครับกำลังถ่ายโซนที่เป็นตะวันออกกลางอยู่นะครับ แล้วก็มีผู้คนอยู่ในวิดีโอด้วยนะครับ ซึ่งวัตถุทรงกลมดังกล่าวนะครับ มีขนาดประมาณ หนึ่งถึงสี่ เมตรนะครับ ตามที่เขาระบุไว้นะครับ บินผ่านนะครับ บินผ่านลักษณะเหมือนบินผ่านเหมือนโดรนนะครับ บินผ่านไม่สูงมากนะครับ แล้วก็นะครับมีสีลักษณะเป็นสีเงินหรือว่าสีใสๆนะครับ ระดับความสูงเนี่ยประมาณอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ฟุตนะครับ อ่า สูงจากพื้นดินเนี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน ฟุตนะ มีอัตราเร็วเนี่ยนะครับ ก็คือมีทั้งอยู่เฉยๆนะครับ แล้วก็มีความเร็วเหนือเสียงถึง สอง เท่านะครับ แล้วก็เขาจับภาพได้ในระยะเวลาสั้นๆนะครับ ก็คือเขาบินไปนะครับ บินลักษณะบินไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีไอพ่น เหมือนอากาศยานในปัจจุบันนะครับ ไม่มีไอพ่นนะครับ ไม่มีไอพ่น แล้วก็ดูจากลักษณะบุคคลนะครับ ก็ ในพื้นที่นะครับ เขาก็เหมือนไม่ได้ยินเสียงด้วยนะครับ น่าจะไม่มีเสียงนะ อันนี้คือเดาเดาเอานะครับ จากวิดีโอนะครับ แล้วก็บินด้วยความเร็วประมาณหนึ่งนะครับ บินผ่านไปผ่านไปนะครับ ซึ่งดาวเทียมเนี่ยก็แท็กตามไปได้ระยะหนึ่งนะครับ ประมาณไม่กี่วินาทีนะครับ ที่เขาเผยแพร่มานะ ผมไม่รู้ว่าข้อมูลหลังจากนั้นเนี่ยเขาแท็กได้เยอะแค่ไหนนะครับ แต่ว่าเขานำมาเผยแพร่ให้เราดูนะครับ แค่ไม่กี่วินาทีนะครับ ซึ่งวัตถุมันประหลาดตรงที่ว่ามันสามารถบินได้โดยที่ไม่มีปีกนะ เพื่อนๆลองนึกถึงว่าอากาศยานทั่วไปเนี่ยต้องต้องมีปีกหรือว่าต้องมีอะไรช่วยพยุง เพื่อที่จะรักษาเขาเรียกว่า รักษาเสถียรภาพในการบินได้นะ แต่นี่เป็นลูกกลมๆนะครับ บินไปนะครับ บินไปเฉยๆเลยนะครับ แล้วก็ผ่านนะครับ ผ่านกล้องไปแล้วก็กล้องก็แท็กตามนะครับ เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนอากาศยานที่มีในโลกใบนี้ในปัจจุบัน หรือว่าในประเทศไหนนะครับ ทาง NASA เนี่ยก็ยังไม่สามารถระบุได้นะครับ และทางกองทัพสหรัฐเองนะครับ ก็ออกมาปฏิเสธนะครับว่าวัตถุชิ้นนี้ไม่เป็นของกองทัพแน่นอน เพราะยังไม่มีเทคโนโลยีที่สามารถทำได้แบบนี้ และหลังจากนั้นนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ กองทัพสหรัฐเองนะครับ ก็ได้เผยแพร่วิดีโอบอกว่า เขาเนี่ยสามารถจับอากาศยานได้นะครับ ซึ่งเป็นอากาศยานที่ เขาเรียกว่าไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็ไม่สามารถระบุที่มาได้นะครับ ด้วยเครื่องบินขับไล่นะครับ ก็คือบินตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีการ track นะครับ track เหมือน track อาวุธนะครับ track แล้วก็ใช้กล้องที่อยู่เครื่องบินนะครับ track ตามแล้วก็บินตามไปนะครับ ซึ่งสามารถตามไปได้ในระยะหนึ่งนะครับ คนในวิดีโอนะครับ หรือว่านักบินเนี่ยก็ดีใจนะที่เขา track ได้นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรนะครับ ก็คือเขาอยาก track ตามไป เขาอยากรู้ว่าวัตถุนี้เป็นอะไรนะครับ เขาก็เลย track ตามไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับสหรัฐเนี่ยนะครับ ได้ออกออกมาปฏิเสธว่าไม่ทราบว่าวัตถุชิ้นนี้คืออะไรนะครับ แล้วก็เขาก็ไม่ได้สรุปด้วยนะว่าเป็น UFO นะครับอ่า แล้วก็มีอีกหลายๆเหตุการณ์นะครับที่เขาเจอนะครับ เช่นอย่างอย่างที่ไม่ใช่กองทัพเจอนะครับ อย่างเช่น นักบินเจออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆโดรนนะบินผ่านไปนะครับ ด้วยความเร็วพอประมาณนะครับ อะไรพวกนี้บ่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีการถ่ายภาพอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าได้หลายจุดเลยนะครับ กลุ่มไฟตามกองทัพตามอะไรเนี่ยได้หลายจุดเลยนะครับ ทั้งนี้เขาก็ไม่ได้ระบุว่าเป็น UFO เพราะว่าเขาพิสูจน์ไม่ได้นะครับ แล้วเราจะมาคุยกันเรื่องว่า UFO เนี่ยมีจริงหรือเปล่าถูกต้องไหมครับ ทั้งนี้นะครับทางกองทัพหรือว่าสหรัฐเนี่ยเขาก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับเรามาพูดประเด็นนี้กันดีกว่านะครับ การที่นะครับมนุษย์ต่างดาวนะครับจะมีขึ้นมาได้นะครับ ก็ต้องเขาเรียกว่าศึกษาจากมนุษย์โลกของเราเองนะครับ โดยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ บอกว่ามนุษย์เนี่ยนะครับอาศัยอยู่บนโลกนี้นะครับ หรือว่ามีมนุษย์มาแค่ สองแสน ปีเท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง สองแสน ปีเนี่ยมันน้อยมากๆนะสำหรับอายุของโลกนะครับ โลกของเราเนี่ยมีอายุอยู่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน ล้านปีนะครับ นับย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่ายุคไดโนเสาร์นะครับ ยุคไดโนเสาร์นี่ก็หลังจาก หกสิบห้า ล้านปีเป็นต้นไปนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นยุคของสัตว์ต่างๆที่อยู่ในน้ำแพลงก์ตอนหรือว่าแบคทีเรียแรกๆนะครับ ยุคเมื่อหมื่นล้านปีก่อนนะครับ ซึ่งกว่าจะมาเป็นมนุษย์นะครับ กว่าจะมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยนะครับ หลังจาก หกสิบห้า ล้านปีนะครับ วิวัฒนาการมาหลายล้านปีมากนะครับ แล้วก็มีมนุษย์ประมาณกลุ่มแรกๆหรือคนแรกๆเนี่ยประมาณ สองแสน ปีเท่านั้นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มนุษย์ก็ได้วิวัฒนาการนะครับ มาถึงปัจจุบันเนาะ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับ มีเทคโนโลยีที่จะเดินทางไปอวกาศเนี่ยไม่นานนะครับ ไม่นานเองนะ ไม่กี่สิบปีมานี้เองนะครับ เราถึงสามารถสื่อสารกันด้วยผ่านดาวเทียมนะครับ สามารถออกไปสู่อวกาศนะครับ แล้วก็มีกล้องโทรทัศน์หรืออะไรต่างๆเนี่ยส่องไปในอวกาศที่ทำให้เราชัดเจนมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่กล้องอวกาศฮับเบิลหรือกล้องอวกาศเจมส์เว็บก็ตามนะครับ ซึ่งเจมส์เว็บเนี่ยนะครับถ่ายรูปเนี่ยจากคลื่นต่างๆนะคลื่นอินฟราเรดคลื่นอะไรต่างๆเนี่ยได้ชัดมากกว่ากล้องฮับเบิลอีกในปัจจุบันนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับภาพที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นภาพในอดีตอ่าเพื่อนๆฟังตรงนี้ดีๆนะ แสงที่เดินทางมานะครับคือแสงที่ผ่านห้วงอวกาศมาไกลมากนะครับ ซึ่งเป็นแสงในอดีตของเขานะครับ ทั้งนี้นะครับการที่เราจะเจอมนุษย์ต่างดาวได้นะครับข้อต่างๆก็คือมนุษย์ต่างดาวนะต้องมาหาเราถูกต้องไหมครับเพราะเราเนี่ยยังไม่สามารถเดินทางไปหามนุษย์ต่างดาวได้หรือไปดาวอื่นๆได้ในปัจจุบันนะครับข้อกำหนดนี้ก็คือต้องเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มีขีดความสามารถที่จะเดินทางมาโลกมนุษย์ได้เราถึงจะเห็นนะครับทั้งนี้ถามว่าตอนนี้นะครับเราไม่ทราบเลยว่าที่เป็นอากาศยานต่างๆที่องค์การ นาซา หรือว่ากองทัพสหรัฐได้เห็นเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็น UFO หรือเปล่านะนะครับทั้งนี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเทคโนโลยีของโลกมนุษย์เองหรือว่าเทคโนโลยีในอนาคตของโลกมนุษย์ที่ย้อนเวลากลับมาหรืออะไรประมาณนั้นก็ก็ได้นะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวก็ได้นะมันมีหลายปัจจัยมากๆเลยนะครับทีนี้นะครับถ้ามนุษย์ต่างดาวนะครับมีจริงนะผมจะพูดถึงมนุษย์ต่างดาวจำพวกแรกก่อนนะจำพวกแรกก็คือมนุษย์ต่างดาวที่ยังไม่วิวัฒนาการก็คือเกิดมานะครับแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนสัตว์ทั่วไปไม่สงสัยไม่ใครรู้อะไรนะครับก็คือใช้ชีวิตไปแล้วก็ตายเกิดใหม่สืบพันธุ์ไปเรื่อยๆเป็นมนุษย์ต่างดาวคล้ายๆไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะมีอยู่ในจักรวาลของเรานะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าในจักรวาลของเรานะครับมีกาแล็กซี่นะครับเป็นล้านล้านกาแล็กซี่เพื่อนๆฟังตรงนี้ดีๆนะกาแล็กซี่เป็นล้านล้านกาแล็กซี่นะครับและเราเป็นแค่หนึ่งในกาแล็กซี่ล้านล้านนั้นนะครับสองเลยในกาแล็กซี่หนึ่งกาแล็กซี่นะครับที่บอกว่ามีหลายๆล้านล้านกาแล็กซี่เนี่ยนะครับก็จะมีระบบสุริยะเป็นล้านล้านระบบสุริยะอ่ามันมีสิทธิ์ที่จะสามารถเกิดเขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิตคล้ายๆมนุษย์โลกได้นะครับอ่าถึงแม้มันจะเปอร์เซ็นต์น้อยก็ตามนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันเกิดได้นะครับแต่ว่าหนึ่งอาจจะไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวที่มีภูมิปัญญาอ่าเขาก็เลยไม่ได้แสวงหาที่จะ มาหาเรานะครับต้องรอให้คนไปค้นหานะครับสองก็คือมนุษย์ต่างดาวที่มีภูมิปัญญาในระดับหนึ่งนะครับในระดับของมนุษย์เองนะครับแต่ทว่าเทคโนโลยีที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับยังไม่สามารถส่งข้อมูลไปกลับได้เร็วกว่าแสงถูกต้องไหมครับถ้าสมมุติเราอยู่ห่างกันนะครับพันปีแสงอ่าพันปีแสงคือเราส่งข้อมูลไปพันปีนะครับก็คือส่งข้อมูลคลื่นคลื่นมีความเร็วเท่าแสงนะครับส่งข้อมูลไปพันปีกลับมาอีกพันปีกว่าเราจะได้รับข้อมูลหรือว่าเขาจะตอบกลับข้อมูลนั้นมาหาเรานะครับซึ่งมันก็กินระยะเวลาไป สองพัน ปีนะครับซึ่งในช่วงอายุของเราเนี่ยมันยังไม่สามารถรับรู้ได้ในปัจจุบันถูกต้องไหมครับเพราะเราเพิ่งส่งข้อมูลไปไม่กี่สิบปีมานี้เองสามก็คือมนุษย์ต่างดาวที่ทรงภูมิปัญญาและสามารถเดินทางมาที่โลกได้นะเดินทางระหว่างหมู่ดาวได้ในด้วยวิธีใดก็ตามนะครับเเขาอาจจะเดินทางได้เร็วกว่าแสงหรืออะไรก็ตามนะครับเขาสามารถเดินทางมาหาเราได้นะครับกลุ่มมนุษย์พวกนี้นะครับน่าจะมีอายุหรือว่า มีวิวัฒนาการมาหลายล้านปีนะครับระดับแสนปีเนี่ยน่าจะไม่ใช่นะผมคิดว่าน่าจะเพราะมนุษย์ใน สองแสน ปียังได้เท่านี้เองครับเขาอาจจะมีวิวัฒนาการมาเป็นล้านปีนะครับในการเดินทางที่เร็วนะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่สูงกว่าเรามากๆนะครับเพื่อเดินทางมาหาเราแล้วก็สำรวจเรานะครับอาจจะเป็นอย่างที่อเมริกาเขาบอกว่าเป็นเหมือนลักษณะลูกบอลกลมๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเขาอาจจะมีข้อจำกัดหลายๆอย่างนะครับอาจจะใช้เทคโนโลยีอื่นเพื่อมาศึกษาเราก็ได้นะครับอาจจะไม่ได้มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในยานพวกนั้นก็เป็นไปได้นะครับถึงประเด็นนี้นะครับก็มีนะครับเขาเรียกว่ามีอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองนะครับของสหรัฐอเมริกานะครับออกมาพูดว่านะครับเมื่อเร็วๆนี้นะครับเมื่อประมาณไม่กี่เดือนนี้นะครับว่าสหรัฐเนี่ยนะครับมีครอบครอง UFO หรือว่ายานอวกาศต่างดาวนะครับในสภาพที่สมบูรณ์ด้วยนะหมายถึงว่าในสภาพที่ไม่พังนะครับหรืออาจจะตกนั่นแหละแต่ว่ายังไม่พังอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เก็บเป็นความลับนะครับซึ่งชายคนนั้นก็ชื่อว่านายเดวิดรัสนะครับซึ่งนายเดวิดรัสเนี่ยนะครับก็เป็นอดีตนะครับอดีตเขาเรียกว่าอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับแล้วก็มาพูดแล้วก็มาอยู่ในเขาเรียกว่าศึกษาเกี่ยวกับพวก UAP หรือ UFO ตรงนี้นะครับแต่ทั้งนี้สหรัฐอเมริกาเขาก็ไม่ได้มายืนยันอะไรนะครับว่าเขามี UFO หรือว่ามาแชร์อะไรต่างๆนะครับแต่ว่านายเดวิดรัสเนี่ยอ้างว่านะครับมีบริษัทคู่สัญญานะครับที่กำลังศึกษานะครับเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาวที่เขานะครับเ, เก็บไว้ในสหรัฐอเมริกาอยู่นะครับอันนี้เพื่อนๆก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งไว้นะครับเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานใดพิสูจน์ว่ามันเป็นความจริงนะครับยังไม่มีหลักฐานใดนะครับและหลังจากนั้นนะครับพอเรารู้แล้วว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยต้องต้องเก่งมากๆนะครับถึงจะมาที่โลกเราได้นะครับเขาจะมาทำไมล่ะเออถ้าเขามาเขาจะมาทำไมล่ะหนึ่งนะครับอาจจะมาสังเกตการเฉยๆนะครับสังเกตการว่ามนุษย์เนี่ยนะครับมีวิวัฒนาการเป็นยังไงบ้างนะครับในปัจจุบันนะครับก็คือเข้ามาดูนะครับแล้วก็ไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเขาต้องการจะมาเอาทรัพยากรของโลกเรานะครับผมมองว่าดาวดวงอื่นเนี่ยมีทรัพยากรที่เยอะกว่าโลกเราเยอะมากๆเลยนะครับทำไมเขาต้องมาเอาที่โลกเราด้วยนะครับอย่างเช่นน้ำนะครับออกซิเจนนะครับทองคำยูเรเนียมหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมีเต็มอวกาศไปหมดนะครับมันมีทั่วท้องทั่วอวกาศนะครับทั่วกาแล็กซี่ของเราเต็มไปหมดเลยนะครับเขาไม่จำเป็นต้องมาเอาที่โลกมนุษย์อ่าเพื่อนลองนึกดูดีนะครับไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องมาเอาในโลกมนุษย์เพราะว่าอย่างเช่นพลังงานเอ่ยนะครับหรืออะไรต่างๆนะครับทรัพยากรที่จะไปพัฒนาโลกของเขานะครับเขาไม่จำเป็นต้องมาเอาที่โลกมนุษย์ก็ได้นะครับคือมันมีเยอะมากในห้วงอวกาศนะครับเพราะว่ามันมีพื้นที่รกร้างว่างเปล่ามากที่เขาจะต้องไปทำเหมืองทำอะไรนะครับซึ่งไม่น่ายากนะครับถ้าเขามีเทคโนโลยีสูงที่สามารถขนาดเดินทางมาหาเราได้เพื่อลองคิดดูนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับถ้าเขามาเนี่ยเขาต้องการอะไรนะครับเขาอาจจะมาดูวิวัฒนาการของมนุษย์แล้วก็รอให้มนุษย์นะครับพัฒนาไปถึงจุดจุดหนึ่ง เพื่อที่จะติดต่อสื่อสารกับเขาโดยที่เขาปลอดภัยเออนะครับให้มนุษย์เนี่ยมีจริยธรรมเพียงพอเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่แบบกำลังทำสงครามกันอยู่นะต้องการจับไปทดลองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่จริงๆเขาไม่น่าจะกลัวเรานะผมมองว่าอย่างนี้นะครับเขาน่าจะมีเทคโนโลยีหรืออาวุธที่สูงกว่าเรามากๆแล้วนะครับและข้อต่อมานะครับเขาอาจจะกลัวพวกเกี่ยวกับเชื้อโรคนะเชื้อโรคหรือแบคทีเรียที่อยู่บนโลกมนุษย์เองเนี่ยนะครับที่เป็นโรคระบาดอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าเชื้อโรคในโลกมนุษย์นะครับมันก็จะมีอาจจะมีความร้ายแรงที่มากเขาเรียกว่าอาจจะมันอาจจะน้อยนิดสำหรับเรานะแต่ว่ามันอาจจะร้ายแรงสำหรับเขาก็ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้วิวัฒนาการมาเพื่อป้องกันเชื้อโรคได้แบบเรานะครับอย่างเช่นไข้หวัดเล็กๆของเราเนี่ยเขาอาจจะเป็นเชื้อโรคที่มันอันตรายสำหรับมนุษย์ต่างดาวก็เป็นไปได้นะครับและอีกข้อหนึ่งนะครับถ้าเขารอดพ้นจากสิ่งพวกนี้นะอย่างเช่นเชื้อโรคนั่นนี่โน่นอะไรต่างๆนะครับแล้วเขาจะมาทำอะไรต่อนะครับก็คือในมุมมองของผมนะครับผมคิดว่าถ้าผมเป็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ยผมคงมาศึกษาเกี่ยวกับชีววิทยาของมนุษย์ของสิ่งมีชีวิตบนโลกนะครับอาจจะมาจับนะครับสัตว์ต่างๆไปทดลองหรือว่าแม้กระทั่งจับมนุษย์ไปทดลองเองก็ตามนะครับอย่างเช่นเพื่อนๆนะเคยได้ยินข่าวมีคนอ้างว่าโดนมนุษย์ต่างดาวเนี่ยนะครับจับไปทดลองอะไรต่างๆนะอันนี้มีข่าวเยอะมากนะครับหลายๆประเทศนะครับเหมือนเป็นอุปทานหมู่เลยนะแต่มันก็ไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันนะว่าเขาจะโดนจับไปทดลองจริงนะครับเพราะไม่ได้มีบาดแผลไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวกับการผ่าตัดนะครับหรือว่าเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาวเนี่ยอาจจะสูงมากๆนะครับอาจจะไม่ต้องใช้อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับหรืออาจจะโดนจับไปแล้วโดนล้างความทรงจำนะเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะผมเดาล้วนๆเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับมนุษย์ต่างดาวอาจจะมองว่าเรานะครับล้าหลังเกินไปนะครับเพราะว่าถ้ามนุษย์ต่างดาวสามารถเดินทางข้ามระบบหมู่ดาวได้ข้ามกาแล็กซี่ได้เขาน่าจะไม่สนใจเรื่องเวลานะครับเพราะว่าเวลาเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้มนุษย์นะครับมีขีดจำกัดอยู่เยอะมากนะครับเช่นเพราะว่ามนุษย์นะครับมีอายุที่ไม่ยืนยาวเท่าไหร่นะอันนี้พูดถึงความเป็นจริงในระดับจักรวาลนะครับถ้าอยากเขาเรียกว่าถ้าอยากศึกษาจักรวาลเนี่ยต้องมีอายุยืนยาวมากกว่านี้นะครับหรือมีวิธีชะลอความแก่หรืออายุให้ยืนกว่านี้นะครับถึงจะสามารถเดินทางข้ามอวกาศหรือกาแล็กซี่หรือเป็นการเขาเรียกว่าข้ามมิติเวลาตรงนี้ไปได้นะครับเพราะว่าเวลานะครับเป็นเป็นขีดจำกัดของมนุษย์ในปัจจุบันนะครับมนุษย์ต่างดาวต่างดาวเขาอาจจะควบคุมเวลาได้แล้วก็ได้นะครับและนะครับสุดท้ายนะครับถ้ามีมนุษย์ต่างดาวจริงๆนะครับแล้วทำไมล่ะทำไมเราถึงเขาเรียกว่าไม่เคยเจอหลักฐานมาก่อนเลยตั้งหลายพันปีนะครับอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่น่าคิดอย่างหนึ่งนะเพราะว่าในอดีตนะครับในอดีตเราก็มีมนุษย์มาตั้ง สองแสน ปีนะมันจะไม่มีการจดบันทึกเลยหรือว่าแบบเคยเจออะไรพวกอย่างนี้บ้างนะครับซึ่งเป็นมนุษย์หน้าตาแปลกๆนั่นนี่นู่นนะก็จะมีเกี่ยวกับเป็นนิทานปรัมปราหรืออะไรต่างๆนะแต่ว่ามันก็ไม่เชิงเหมือนเอเลี่ยนอะไรหรือมนุษย์ต่างดาวหรือ UFO อะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับหลังจากที่เราพูดถึงมนุษย์ต่างดาวมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับเพื่อนๆก็บอกอื้อหือ นี่มันเป็นการมโนหรือเปล่านะครับแต่ในความคิดของผมนะครับจักรวาลเนี่ยมันกว้างใหญ่มากซึ่งมันมีดาวเยอะมากๆนะครับผมมองว่าถ้ามันจะเป็นการเขาเรียกว่าเกิดสิ่งมีชีวิตยุคแรกๆได้เหมือนมนุษย์เนี่ยนะครับก็ต้องอาจจะต้องใช้ธาตุคาร์บอนเนาะมนุษย์เนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับหรือสิ่งมีชีวิตในโลกเนี่ยใช้ธาตุคาร์บอนเป็นหลักในการดำรงชีวิตก็คือเป็นร่างกายของเราเป็นส่วนต่างๆของร่างกายแล้วก็มีธาตุอื่นๆเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ส่วนใหญ่ในร่างกายของเราเนี่ยจะเป็นคาร์บอนนะครับรวมแม้แต่สัตว์อื่นๆหรือพืชเองก็ตามนะครับเวลาเผามานะครับก็จะเห็นเป็นถ่านนะครับซึ่งซึ่งก็เป็นคาร์บอนนะครับมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นธาตุอื่นได้ก็น่าจะเป็นพวกซิลิคอนนะครับเพราะเป็นธาตุหมู่สี่เหมือนกันที่เขาเรียกว่าสามารถทำปฏิกิริยาอะไรต่างๆได้นะครับหรือว่าสร้างพันธะที่อยู่ในโมเลกุลหรือสร้าง ดี เอ็น เอ ได้คล้ายๆ ดี เอ็น เอ คาร์บอนของมนุษย์นะครับแต่ทั้งนี้ในโลกเราเนี่ยเรายังไม่เคยเจอสายพันธุ์ไหนที่แบบนำซิลิคอนมาเป็นหลักเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดเหมือนกันครับและหลังจากนี้นะครับเพื่อนๆจะเชื่อวิดีโอนี้หรือไม่ก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการรวบรวมข้อมูลที่ไม่มีหลักฐานอะไรชัดเจนใน UFO นะครับก็จะมีบุคคลทั่วไปนะครับโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีของสมาร์ทโฟนนะครับสามารถถ่ายภาพได้ทันทีทันใดเลยนะครับก็จะมีเหตุการณ์แปลกๆเนี่ยเกิดขึ้นบนท้องฟ้าแล้วก็คนถ่ายได้เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่ามันยังไม่เคยมีการพบปะ UFO ที่แท้จริงนะครับไม่เคยเจอแบบเอเลี่ยนเดินลงมาแล้วแบบจับไปหรือว่าสร้างปฏิสัมพันธ์อะไรกับมนุษย์อันนี้ยังไม่เคยมีนะครับก็เลยยังไม่มีหลักฐานชัดเจนนะครับแต่ว่าเขาเรียกว่ามีวิดีโอพบมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเยอะมากนะนะครับในโลก Internet นะครับบางอันก็เป็นของจริงบ้างของเก๊บ้างนะครับเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับและสุดท้ายนี้นะครับผมเชื่อด้วยตัวผมเองนะครับว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยน่าจะมีจริงนะครับเราน่าจะได้พบมนุษย์ต่างดาวในสักวันนะครับเขาอาจจะมาดีหรือมาร้ายก็ได้นะครับเราก็ยังไม่รู้นะครับระบบสุริยะเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับในกาแล็กซี่ของเราและก็ในกาแล็กซี่อื่นด้วยนะครับเขาน่าจะมีมนุษย์ต่างดาวเยอะมากๆเลยนะครับในความคิดของผมนะเราไม่น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้นะครับ ถ้าหากมันเป็นอย่างนั้นนะครับมันคงน่าเศร้าน่าดูนะถ้าเราเป็นแค่ สิ่งมีชีวิตเดียวนะครับในจักรวาลที่กว้างใหญ่ขนาดนี้นะครับดีที่สุดนะครับคือเราก็ศึกษาหาความรู้ไว้นะครับเพื่อที่จะรับมือและแก้ปัญหาต่างๆนะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับดูวิดีโอนี้จะชอบวิดีโอนี้นะครับหากใครนะครับมีคำถามหรือมีอะไรนะครับสามารถถามที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับเพราะวิดีโอนี้นะครับค่อนข้างเป็นเขาเรียกว่านามธรรมมากๆเลยนะครับหากเพื่อนๆนะครับมีข้อคิดเห็นอะไรเชื่อไม่เชื่อหรือเคยพบเจอ UFO ยังไง สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยครับ หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ หากใครยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง Nu Anuchit นะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ตรงข้างล่างด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยอด Subscribe เราน้อยมากๆนะครับ เพราะเราเป็นช่องใหม่นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกด Subscribe เราหน่อยนะครับ แล้วก็แชร์วิดีโอนี้ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ